สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ผ่านช่องโหลดของ Control Charger นะครับ Solar Charge Controller ของตัวนี้ครับ PWM ตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ หลังจากที่คลิปแรกผมได้รีวิวแบบทุกเมนูไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการตั้งค่าตั้งเวลาเปิดปิดไฟในช่องจ่ายโหลดช่องนี้นะครับ เพื่อใช้ในการตั้งค่าตั้งเวลาเปิดปิดให้กับหลอดไฟอัตโนมัติ หรือตั้งเวลาเปิดปิดในการจ่ายโหลดอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อวงจรครบวงจรอยู่ทั้งหมดนะครับ มีการครับก็คือต่อไฟแบตเตอรี่จาก power box ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์โดยจำลองจากอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊ก 19 โวลต์ DC นะครับ แปลงไฟเป็น DC เข้ามาที่ช่องแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ต่อหลอดไฟนะครับ Pilot Lamp นะครับ ตัวนี้เป็นจำลองโหลดหลอดไฟของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเจาะลึกกันเลยนะครับเมนูอะไรบ้างสำหรับการตั้งค่าในหน้านี้นะครับ นะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ เราก็จะต้องถอดแผงโซลาร์เซลล์ลงเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์จากระบบของเราก่อนนะครับ เพื่อที่จะตั้งค่าแล้วก็บันทึกค่านะครับ เมนูแรกนะครับก็คือแรงดันชาร์จ เมนูที่ 2 เต็มต่อ เมนูที่ 3 ต่ำตัด เมนูนี้ครับเมนูตัวเลขแล้วก็มีตัว H ต่อท้ายนะครับ หมายถึงว่าจำนวนชั่วโมงนะครับ โหมดแรกนะครับ ค่าจากโรงงานนะครับ จะเป็นเลข 24 นะครับ ก็คือเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมงเป็นแบบไหนนะครับโดยปกตินะครับ เมื่อเราต่อแบตเตอรี่เข้ามานะครับ แล้วเรายังไม่ได้ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าอยู่ในโหมด 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อสักครู่นี้อยู่ในโหมด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาหรือไม่ก็ตามนะครับ โหลดช่องนี้นะครับ จะมีการจ่ายไฟโดยอัตโนมัติตลอดเลยนะครับซึ่งโหมด 24 ชั่วโมงนะครับ 24H สามารถเปิดปิดโหลดได้ที่ปุ่มนี้ครับ นี่นะครับ สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาครับ จ่ายกระแสไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ดูนะครับที่ลูกศร การชาร์จกระพริบนะครับจ่าย ไฟพลังงานเข้ามาที่คอนโทรลชาร์จลงแบตเตอรี่ก็ โหลดเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมสามารถกดเปิดและ ปิดได้ตามปกตินะครับสำหรับเมนูแรก เมนู 24H ก็คือ ทำงานตลอดเวลานะครับสั่งจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดตลอดเวลานะครับ ถอดแผงโซลาร์เซลล์ลดเบรกเกอร์แผงนะครับ ไฟก็ยังติดนะครับจ่ายโหลดเหมือนเดิมอันนี้เมนูที่1นะครับ เรามาดูเมนูตัวเลขกันนะครับ วิธีตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับให้กดมาจนถึงเมนู ตัวเลขแล้วก็มีตัว H ต่อท้ายกดแช่นะครับ โอเคแล้วก็เลือกนะครับ ตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข23หมายถึงว่าเราต้องการให้ คอนโทรลชาร์จตัวนี้นะครับจ่ายไฟมาที่ช่องโหลด เป็นจำนวนกี่ชั่วโมงหลังจาก แสงแดดหมดนะครับ เมนูตัวเลข คือเมนูที่ กำหนด ชั่วโมง ให้คอนโทรลชาร์จตัวนี้ จ่ายไฟมาที่ช่องโหลด ตามชั่วโมงตัวเลขนะครับ นับตั้งแต่ที่แดดหมดนับตั้งแต่ที่แสงอาทิตย์หมดนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตั้งค่าไว้ที่ หมายเลข1นะครับ หมายเลข1เดี๋ยวเราก็จะทำการล็อกค่าด้วยการถอด แบตเตอรี่ออกนะครับแล้วก็เสียบเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อให้ระบบทำการจำค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู เมนูที่เราตั้งไว้กันนะครับ เมนูเลขที่1นะครับก็คือ ให้คอนโทรลชาร์จ จ่ายไฟมาที่ช่องโหลด เมื่อไม่มี แสงแดดนะครับ โอเค ตอนนี้ ระบบตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีแสงแดดนะครับก็ทำการจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับอยู่ที่เมนู 1H นะครับ เมนูตัวเลขนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 23 ก็คือตั้งค่าว่าให้ไฟ จ่ายกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งไว้ 23 ชั่วโมงนะครับ ระบบก็คือ จะจ่ายไฟตั้งแต่ถอดแผงโซลาร์เซลล์ออกไปจนถึงจำนวนชั่วโมง 23 ชั่วโมงก็ จะหยุดจ่ายนะครับ เว้นแต่นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ของเราตกลงไปต่ำกว่าในค่าที่เราตั้งไว้ในเมนูต่ำตัด ระบบก็จะหยุดจ่ายโหลดเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองต่อ แผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ จ่ายไฟเข้ามานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วนะครับ ไฟยังติดอยู่แต่ว่าค่อยๆหรี่ลงไปนะครับ เท่าที่ผมทดสอบประมาณ 15 วินาทีนะครับ โหลดก็จะดับนี่ครับ ดับไปแล้วครับ เมื่อคอนโทรลชาร์จตรวจพบแรงดันจากแผงแบตเตอรี่เข้ามานะครับ ในค่าที่เราตั้งไว้ก็คือ 1H นะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงหลังจากแดดหมดนะครับ เราอาจจะ ตั้งไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าฝนตกฟ้าครึ้มนะครับ มีเมฆมาบัง แผงโซลาร์เซลล์จน แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ตกต่ำลงนะครับทำให้ คอนโทรลชาร์จมองไม่เห็นแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ ระบบทำการจ่ายโหลดชั่วคราวนะครับ สมมติ แบบนี้นะครับ สมมติว่าตอนนี้คือเมฆมาบังนะครับ ก็ประมาณ 10-15 วิครับ เมื่อระบบตรวจสอบยืนยันว่าไม่มีแรงดันจากแผง ก็จะทำการจ่ายไฟมาที่โหลดนะครับ นี่ครับโหลดติดนะครับ ไฟถูกจ่ายมาที่ช่องนี้ เมื่อเมฆที่บังดวงอาทิตย์หรือเงาจากต้นไม้ที่บังอยู่นะครับ แดดกลับมา ส่องตรงที่แผงเหมือนเดิม ฝนหยุดตกฟ้าหยุดครึ้มนะครับ ระบบตรวจสอบพบแรงดันจากแผงนะครับ ก็จะทำการ ตรวจสอบยืนยันนะครับ เมื่อแรงดันแผงแบตเตอรี่แรงดันแผงโซลาร์เซลล์ ถึงแรงดันที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งตัวคอนโทรลชาร์จตัวเขียวตัวนี้นะครับ มันจะตั้งค่าไม่ได้ว่าให้ หยุดทำงานหรือเริ่มทำงานเมื่อ แรงดันแผงกี่โวลต์นะครับ แต่โดยปกติทั่วไปนะครับ จะ ถือว่าไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เมื่อแรงดันตกลงไปต่ำกว่า 8 โวลต์นะครับ และจะถือว่ามีแผงโซลาร์เซลล์จ่ายไฟเข้ามาเมื่อแรงดันถึงประมาณ 10 โวลต์ ประมาณนี้ โอเคนะครับ จบไปสำหรับเมนู ที่เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเมนูครับ ที่เป็น ตัวเลขเลข 0นะครับ 0H นะครับ 0 ชั่วโมง 0 ชั่วโมงหมายถึงว่าอย่างไรนะครับ 0 ชั่วโมงหมายถึงว่า เราจะให้ คอนโทรลชาร์จนะครับจ่ายโหลดมาที่ช่องนี้ นับตั้งแต่ แสงแดดหมดนะครับไปจนถึงมีแสงแดดเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าแดดหมด จ่ายโหลดนะครับไม่จำกัดจำนวนชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า มีแดดเข้ามาใหม่นะครับ โหลด ก็จะดับไปนะครับโอเคเราตั้งไว้ที่โหมด เลข 00H นะครับ เราจะลองถอด ปลด นะครับถือซะว่าตอนนี้คือแดดหมดนะครับประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบสักพักหนึ่งนะครับยืนยันแรงดันจากแผงจากชาแนลของแผงโซลาร์เซลล์ ถ้ายืนยันได้ว่าแรงดันจากแผงไม่มีนะครับ ระบบก็จะทำการจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดช่องนี้ครับนี่ครับตอนนี้ไฟหลอดไฟ dot lamp ของเราติดแล้วนะครับ แต่จะไม่จำกัดจำนวนชั่วโมงนะครับไม่จำกัดจำนวนชั่วโมง จะติดไปจนกว่า จะมีแรงดันจากแผงป้อนเข้ามาใหม่นะครับ รอระบบตรวจสอบสักครู่ครับ เมนูนี้ก็คล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับ นี่ครับไฟ pilot lamp เริ่มมีหรี่ลงนะครับระบบกำลังตรวจสอบ เพื่อยืนยันแรงดันนะครับ 0H นะครับก็คือ เป็นการตั้งค่าให้จ่ายมาที่ช่องหลอดไฟหรือช่องโหลดช่องนี้นะครับตั้งแต่ แสงแดดหมดไปจนถึงมีแสงแดดเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโหมดการตั้งค่าจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดช่องนี้นะครับ มีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ 1 ก็คือ 0H นะครับ 0H ก็คือ จ่ายโหลดเมื่อ แสงแดดหมดนะครับแล้วก็หยุดจ่ายโหลดเมื่อมีแสงแดดเข้ามาใหม่นะครับ ส่วน ตัวเลขนะครับตั้งแต่ 1 เป็นต้นไป จนถึง 23 หมายถึงว่า ให้จ่ายโหลดเมื่อแสงแดดหมดไปจนถึงจำนวนกี่ชั่วโมงตามตัวเลขที่ตั้งค่านะครับ แต่เมื่อต่อ แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาใหม่หรือ มีแสงเข้ามาใหม่ กระแสไฟก็ไม่จ่ายมาที่ช่องโหลดเหมือนกัน จะคล้ายๆกับหมายเลข0นะครับ แต่ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าเวลาในการ ปิดได้นะครับ ว่าเราต้องการให้จ่ายโหลด กี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนหมายเลข 24 ก็คือไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่ก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่ก็ตามนะครับ เมื่อเราต่อแบตเตอรี่เข้ามานะครับ แรงดันแบตเตอรี่ถึงไม่ต่ำกว่าเมนูต่ำตัดที่เราตั้งไว้จะทำการจ่ายไฟตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเปิดปิดได้ที่ช่องนี้หรือเพื่อนๆจะนำไปต่อเป็นสวิตช์เพื่อใช้งานก็ได้นะครับ ในเมนูตัวเลข 0 ถึง 23 จะไม่สามารถเปิดปิดช่องโหลดที่ปุ่มนี้ได้นะครับ แต่เมนู 24H สามารถเปิดปิดได้เพราะว่าจ่ายไฟตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับการแนะนำวิธีตั้งค่าในการตั้งเวลาในการจ่ายโหลดเปิดปิดให้กับ หลอดไฟของเราในตัว Solar Charge Controller เจ้าตัว PWM หน้าเขียวตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยแนะนำติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว MDIY ด้วย สวัสดีครับ